สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้เราก็ไม่เจอกันนานเนาะ ก็ มันมีข้อผิดพลาดบางอย่างนะ ที่ทำให้มันเกิด เรื่องขึ้นเนาะ ก็คือผมเนี่ยไม่ได้อัปเดตโทรศัพท์ มันก็เลยแบบ ก็มันก็เป็นแบบที่ทุกคนเห็นนะ ก็คือ กูแม่งเข้า YouTube ไม่ได้ แล้วแม่งเน็ตยายกูมันโหลดไม่ได้ ก็คือต้องใช้เน็ตพ่อกับแม่เท่านั้น ไม่รู้ว่าเครื่องนี้เป็นเพราะอะไร แต่มันเป็นเนาะ นี่ผมก็จะมาลง add-on อันนี้นะ add-on อันแรกเลยนี่อันนี้ เป็น add-on ที่จะเพิ่มรถรางเข้ามาเหมาะสำหรับคนที่ เป็นสายแบบ ชอบของแหวกแนวที่มันเพิ่มมาเรื่อยๆนะ คือผมกดเริ่มเล่นเลยเนี่ย มันไม่ได้นะฮะ เริ่มเล่นเลยมันบางทีมันก็ติดบางทีมันก็ไม่ติด แต่ถ้าอยากให้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องออก คอยดูนะฮะ ตอนที่มันไม่ติดสภาพก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม อันนี้ติดนะ อย่าเข้าใจกันผิดนะ นี่ อันนี้ไม่ติดนะ คือถ้าอยากให้ติดก็ออกมานะ ก็ กด ปรับแต่ง เลื่อนลงมากดตรงนี้นะ กดอันนี้ แล้วก็กดอันนี้ กดอันนี้อีกที แล้วก็ play ติดแน่นอนถ้าทำแบบนี้นะ ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าทุกคนทำแบบนี้ กดตรงนี้ รอมันดาวน์โหลด เพราะว่าผมทำแบบนี้ตลอดติด เราก็จะมารีวิวรถแต่ละอันกันนะฮะ ภายใน ห้า นาที หรือไม่ก็มากกว่านั้น นี่มันก็จะ แบบนี้นะ มันก็จะกระดึงหนึ่งครั้ง พอกลับมาดูเนี่ย นี่ติดแล้วเห็นไหม โคตรตึง ของก็จะเยอะนะ นี่ก็จะเป็นอันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่ได้นะ ส่วนตัวรถก็จะอยู่ตรงช่องไข่เหมือนเดิมเนาะ ก็มีหลายแบบหลายสไตล์เลยนะฮะ แบบที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้นั่นแหละ ก็จะมีพวกแบบ พวกติดอะไรนะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนจะเป็นปืนใหญ่เหรอ ปืนใหญ่แน่เลย น่าจะใช่นะฮะ น่าจะเป็นแบบจำพวกปืนใหญ่ ก็เวลาสตาร์ทพวกน้องๆนะฮะ ให้เรากดค้างนะ ถ้าแบบไม่มีปุ่มแบบผมหรือถ้ามีก็ กดอันที่มันอยู่ด้านใต้ไอ้รูปชี้ลงนะ นะ น่าจะใช่ น่าจะเป็นปืนใหญ่ ลองใช้พวกที่มันเป็นเหมือนกระสุนดูนะ นี่นี่นะ อุ้ย อุ้ย ยิงโดนตัวเองเฉยเลย นี่นะ เวลาน้องยิงแล้วถ้าเกิดตัวรถระเบิดนะ ก็จะสภาพประมาณนี้เลย เศษน้องก็จะกระเด็นกระดอนไปเต็มเลยนะ แล้วก็บางอันก็ติดไฟด้วย เราสามารถเก็บน้องได้นะ จากการกดตีหนึ่งครั้ง น้องก็จะ drop ของแต่ละอย่างที่แตกต่างกันนะ หรือถ้า อุ๊ย แบตจะหมด ดวงดีหน่อยได้นี้มานะ ก็คือเราสามารถเอาไป craft รวมกันได้ เป็นเหล็กที่เอาไว้สร้างน้องๆนะ คือมันมีระเบิดหลายรูปแบบนะที่ผมเห็น นี่ ก็มีประมาณนี้นะระเบิด แล้วพวกรถเนี่ยเราสามารถเสริมเกราะน้องได้ด้วยนะ พวกเกราะกันกระแทกอะไรเงี้ย ก็ประมาณแบบ นี้ใส่ไม่ได้นะ แต่ละอันเนี่ยมันใส่ได้บางอันนะ นี่ใส่พวกนี้ได้ผมรู้ นี่ก็แบบนี้ อันนี้ที่ทุกคนเห็นมันอยู่นิ่งๆ คือมันขับไม่ได้นะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ใส่อันนี้ ทุกคนจะเห็นไฟด้านล่างด้วยนะ ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำไมมันถึงแบบ ยิงไปได้ไม่ไกลเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ยิงคือยิงได้เตี้ยมาก ยิงได้เตี้ยเหมือนแบบ เออแม่งยิงไปก็เหมือนปลิชีพตัวเอง อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าอ๋อ หรือว่าเราต้องใช้ missile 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 หรือเปล่า ต้องลองดู ไหนไหน ไหนนอนหานอนก่อน นอนตัวเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว นี่ มาบลงมา กดวางน้อง กดนั่ง กด ทำไม missile มันติดอยู่ด้านล่างนะ ผมว่าอาจจะเจอบั๊กอีกหนึ่งอย่างคือน้อง missile อ่ะ ไม่ไปนะ ต้องทำอะไรก่อนหรือเปล่าถึงจะยิงได้แรงอะไรยังไง ต้องลองดูของแต่ละอย่างนะ คือมันจะมีพวกของแต่งนะ เฮ้ยลูกบอลน้ำ เฮ้ยติดอะไรแทบไม่ได้เลยว่ะ งั้นไอ้เรื่องรถคันนี้เราเก็บไปก่อนนะ คือแบบแม่งแปดนาทีเรามาเสียเวลากับรถคันเดียว โอ้โห ลำบากลำบาก อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้ย เหมือนจะเป็นแบบ ที่เอาไว้บวกติดกับรถนะ เราจะลองบวกหลายๆอันกันดูนะครับ ก็ผมก็จะเอาเป็น รถ รถแบบพวกคันพวกนี้นะ แล้วคันที่อยู่ท้ายสุดเนี่ย ผมก็จะให้มันเป็นรถ คันหน้าสุดดิ เออ เราต้องให้ดินปืนก่อน ไหนท่านผู้ชม เรายังหากันไม่เจอแล้วนี่ จูด นั่ง เฮ้ย ดีอยู่นะ อ๋อ งั้นผมจะลองเอาแบบ เอารางให้มันใส่ดูนะ คือแบบรางแม่งทุลักทุเล สเปเชียลมากท่านผู้ชมดูดิ อืม อืม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ เพราะว่ามันรีวิวยังไงก็ไม่ครบเนาะท่านผู้ชม เพราะว่ามันแบบ เยอะมาก เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน อี พี หน้าเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย